ครับกับ Smart Thai Life นะครับคลิปนี้นะครับวันนี้ก็ผมออกมาเดินออกกำลังกาย หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับในตอนช่วงประมาณทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ ก็ออกเดินสำรวจบรรยากาศกรุงเทพยามค่ำคืนนะครับนี่ก็มาอยู่แถวแถวสามเหลี่ยมดินแดงนะครับที่เคยลงคลิปให้เพื่อนๆดูกันไป สามเหลี่ยมดินแดงก็จะอยู่แถวแถวใกล้กับกระทรวงแรงงานนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ย่านแถวนี้ก็เจริญนะครับ ใครที่มีบ้านอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย ผมแนะนำว่า <coughs> มาเดินในซอยใกล้ๆบ้านท่านได้นะครับเพราะว่าซอยแถวในกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างจะยาวแล้วก็ตรงนะครับเพราะนั้นเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ย เดิน สามสี่ รอบก็ครบแล้วครับเพราะซอยหนึ่งบางทีก็ ยาวเป็นกว่า กิโลนะครับหรือว่าอาจจะกิโลกว่าสองกิโลอย่างนี้ก็มี นะครับ อันนี้ก็จะเดินมาถึงบริเวณถนนวิภาวดีนะครับ ที่จะมุ่งตรงไปที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับก็บริเวณใกล้ๆเนี่ยครับก็ผู้ชุมนุมชอบมาชุมนุม ปิดล้อมแล้วก็กดดันรัฐบาลนะครับที่ผมเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะฮะ นี่ก็แทนให้เห็นบรรยากาศช่วงกลางคืน ของกรุงเทพนะครับสั้นๆนะครับ ก็แนะนำเพื่อนไว้ครับออกมาเดินยามค่ำคืนก็ดีเหมือนกันนะครับแต่เลือกซอยที่มีความสว่างนิดนึงนะครับเพราะว่าซอยในกรุงเทพส่วนใหญ่ก็ มีค่อนข้างจะมีความมืดแต่เดี๋ยวนี้แสงสว่างก็เข้าถึงหมดแล้วนะครับ ประกอบกับว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องระวังก็คือในเรื่องของรถลานะครับ ผมเดินในซอยอันนบนฤมิตรก่อนหน้าที่จะเดินมาบริเวณเลียบถนนตรงเนี้ย ก็ซอยค่อนข้างจะมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถวิ่งแล่นผ่านเยอะครับรถแท็กซี่ด้วยฮะ ก็ยังไงก็เวลาเดินให้ หันซ้ายดูขวาแล้วก็ระวังกันด้วยนะครับพกโทรศัพท์ลงแอปพลิเคชันสับก้าวเดินแล้วก็ ลองเดินออกกำลังกายนะครับเพื่อตัวท่านเองเป็นประจำทุกวันนะครับ เนี่ยนะครับตรงจุดนี้นะฮะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูผ่านในกล้องนะครับ ตรงนี้นะฮะจะเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมดินแดงฮะจุดที่ผู้ชุมนุมชอบมาชุมนุมกดดันเรียกร้องรัฐบาลนะครับในช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็ดูเงียบสงบนะครับยังไม่มีใครมาชุมนุมประท้วงใดๆ บรรยากาศก็เป็นปกตินะครับ ผมมายืนเวลานี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งครับผม แชร์ให้ดูนะครับ ก็มีความมืดฝนนะครับบรรยากาศครึ้มๆนะฮะรถไม่ค่อยเยอะมาก